เครื่องหมุนเหวี่ยง Centrifuge Lugar รุ่น LC ศูนย์ สี่ บี เครื่องหมุนเหวี่ยงเป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้สำหรับแยกอนุภาคสารออกจากกัน ด้วยการใช้แรงเหวี่ยงในอัตราความเร็วสูง ซึ่งจะทำให้สารอยู่ในสถานะที่ได้รับแรงเหวี่ยงมากขึ้น จนทำให้สารเหล่านั้นแยกออกจากกันได้ โดยอาศัยหลักการความหนาแน่นและมวลสารที่ต่างกัน ทำให้อนุภาคแยกออกจากกัน เช่น การแยกชั้นของแข็งของเหลว เป็นต้น ส่วนประกอบของเครื่อง สวิตช์ power เปิดปิดเครื่อง ปุ่ม speed ตั้งค่าความเร็วรอบ ปุ่ม time ตั้งเวลา วิธีใช้งาน เสียบปลั๊กเครื่องหมุนเหวี่ยง กดปุ่ม power เพื่อเปิดเครื่อง เปิดฝาเครื่อง ด้านในมีช่องใส่ตัวอย่างทั้งหมด สิบสอง ช่อง ใส่หลอดตัวอย่างให้เป็นจำนวนคู่ โดยให้น้ำหนักของหลอดที่เท่ากันวางตรงข้ามกันเพื่อความสมดุลของเครื่อง ปิดฝาเครื่อง ตั้งเวลาโดยหมุนปุ่ม Time เครื่องนี้สามารถตั้งค่าได้สูงสุด สามสิบ นาที ตั้งความเร็วในการหมุนโดยหมุนปุ่ม Speed เครื่องนี้สามารถตั้งค่าได้สูงสุด สี่พัน รอบ รอจนกระทั่งเครื่องทำงานเสร็จ เปิดฝาเครื่อง หยิบหลอดตัวอย่างออก ปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม power เพื่อปิดเครื่อง ถอดปลั๊กออก ข้อควรระวัง หากชั่งน้ำหนักตัวอย่างไม่สมดุล เมื่อเครื่องเริ่มทำงาน เครื่องจะสั่นอย่างรุนแรง ให้หมุนปุ่ม Time ลงมาที่ศูนย์ เพื่อหยุดการทำงานของเครื่อง และตรวจสอบน้ำหนักตัวอย่างอีกครั้ง ในขณะทำการหมุนเหวี่ยง หากเครื่องมีเสียงดังหรือสั่นผิดปกติ ให้หมุนปุ่ม Time ลงมาที่ศูนย์ เพื่อหยุดการทำงานของเครื่อง และตรวจสอบหลอดตัวอย่างแตก หรือใส่หลอดไม่ตรงตำแหน่ง